ไม่อยากโปรแกรมจิตลูกหลานของแพงเรามันจนไม่อยากโปรแกรมจิตแบบนี้ทำยังไงดีคะครูในเมื่อลูกและหลานของเราอยากได้ของแพงและเราเองก็เรียนกฎแรงดึงดูดแล้วเราไม่อยากโปรแกรมจิตเขาว่าเรามันจนเราไม่มีตังค์ทำยังไงดีคะครูครูชอบคำถามนี้มากเลยค่ะและคิดว่ามีประโยชน์กับทุกคนนะครูก็เลยเอามาตอบในวันนี้ก็คือว่าเด็กๆเนี่ยค่ะเขาจะไม่รู้เขาจะไม่ทราบเลยว่าอะไรถูกอะไรแพงเขาจะรู้แค่ว่าฉันชอบสิ่งนี้ฉันอยากได้นั่นคือเด็กเราต้องเข้าใจเขานะเขาบริสุทธิ์มากเพราะฉะนั้นการที่เราไปบอกเขาว่าเราไม่มีตังค์ ตังค์ไม่พอเราจนจะเป็นการโปรแกรมจิตเขาถ้าเขาอยากได้ของแพงเราต้องถามตัวเราเองข้อแรกเลยนะครูแยกให้เราต้องถามตัวเองก่อนว่าเราซื้อให้เขาได้ไหมถ้าณตอนนี้เราซื้อให้ไม่ได้แต่สิ้นเดือนสิ้นเดือนเนี่ยเราซื้อให้เขาได้บอกเขาไปเลยว่าลูก เดี๋ยวเรามาซื้อกันสิ้นเดือนนะคะดีกว่าไปบอกเขาว่าเราไม่มีตังค์ลูกวันนี้ไม่มีตังค์ อย่างแรกให้ถามก่อนว่าคุณมีกำลังซื้อให้เขาหรือไม่ถ้ามีตอนไหน ตอนนี้ไม่มีไม่เป็นไรไม่ต้องไปพูด จะมีกำลังซื้อให้เขาตอนสิ้นเดือนก็บอกเขาไปเด็กเขาจะเข้าใจเหตุผลได้ ให้เราบอกเขาด้วยเหตุผลเขาจะเข้าใจได้ข้อที่สองก็คือคุณได้ถามตัวเองแล้วว่าเรามีกำลังซื้อให้เขาไหมคำตอบก็คือมันแพงเกินไปเราไม่มีกำลังแน่ๆต่อให้สิ้นเดือนเราก็ไม่มีกำลังแน่ๆให้คุณเปลี่ยนจากการที่จะบอกเขาว่าเราไม่มีเงินลูกเรามันจนเราไม่มีตังค์ให้เปลี่ยนเป็นการให้เหตุผลในตัวสินค้านั้น เช่นลูกของเล่นชิ้นนี้มันเป็นของเด็กโตนะลูกหนูห้าขวบของเด็กห้าขวบอยู่ฝั่งนี้นะลูกแบบนั้นก็ได้ก็คือเปลี่ยนเป็นให้เหตุผลจากเดิมที่จะไปโปรแกรมจิตเขาว่าเราจนเราไม่มีเงินก็เปลี่ยนเป็นการให้เหตุผลเป็นเหตุผลของสินค้านั้นน่ะอะไรที่มันเป็นเหตุผลที่เขาจำไม่ได้ก็บอกเขาไปด้วยเหตุด้วยผลแต่ขอเป็นเรื่องจริงนะอย่าไปโกหกประมาณนี้อันนี้ครูมาบอกให้มันไม่จำเป็นจะต้องไปบอกเราจนเราไม่มีเงินอะไรเงี้ยเราสามารถบอกเขาได้ด้วยเหตุผลเด็กจะเข้าใจได้แต่เด็กก็คือเด็กคุณต้องเข้าใจนะเขาจะอาจจะงอแงบ้างเพราะเขายังเป็นเด็กไงคะ แต่เราค่อยๆให้เหตุผลไปแบบนี้เขาจะเข้าใจได้โตมาเขาจะเข้าใจได้ดีกว่าไปโปรแกรมจิตว่าเราจนและมันเป็นปมในใจของเขาตอนเด็กจนโตว่าเราจนเราก็เลยไม่ได้สิ่งสิ่งนั้นมาและเกิดการเปรียบเทียบกับเพื่อนในที่สุด มาแก้กันที่จิตอีกแก้ปมกันที่จิตอีกแบบนั้นมันไม่ทันโอเคไหม